กราบนมัสการพระครูบาอาจารย์กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องของผมกำนันบ้านทุ่ง นะครับมื้อนี้ อยู่ในซีรีส์ของวัดเพียรามตำบลเพียรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับเนื่องจากว่าไปเห็นพระพุทธรูป นะครับรูปนี้ นะครับองค์นี้ค่อนข้างสิเก่าแก่นะครับพอสมควร เบิ่งลักษณะท่าทางของการปั้นในสายตาของพระพุทธรูป องค์นี้นะครับค่อนข้างที่เบิ่งแล้วว่า เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่แน่นอนล่ะนะครับในสายตาและนอกเหนือจากพระพุทธรูป ที่เก่าแก่ในวัดแห่งนี้แล้วก็จะยังมีพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับที่สร้างตั้งแต่งาน อยู่ในลักษณะคล้ายๆกับกึ่งป่านะครับ คล้ายๆกับกึ่งในป่านี่แหละนะครับแต่ว่าในบริเวณที่กำแพงแก้วก็สะอาดนะครับนอกเหนือจากกำแพงแก้วไป 20-30 เมตรก็สิเป็นลักษณะโซนๆมันออกก็สิเป็นลักษณะของป่าซึ่งป่าแห่งนี้ผมก็ได้ เฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ลงไปในช่องของผม เรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านได้ติดตามนะครับเป็นป่าไม้ป่าโบราณซึ่งบ่แม่นป่าโบราณครับป่าผมเบิ่งแล้วก็ลักษณะปลูกใหม่เนี่ยแต่ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ปีกทั้งหลายนะครับซึ่งพระอุโบสถหลังเนี่ย ครับผมเบิ่งแล้วนี่ค่อนข้างสิสวยงาม นะครับงามตาลักษณะทรงคันเป็นคนก็เอวนี่สวยงามนะครับได้รูปได้ ส่วนนะครับถ้าหากว่าพระครูบาอาจารย์หรือว่า ท่านใดที่สร้าง พระอุโบสถหรือว่าสร้างก็ลองไปเบิ่งนะครับเด้อ ครับผมว่าทรงนี้เนี่ยสิเป็นทรงสวยงามได้สัดส่วนถือว่าก็บ่ใหญ่ ก็บ่เล็กนะครับแต่เบิ่งแล้วก็ลักษณะออกสิค่อนข้างใหญ่พุ่นล่ะประมาณจัก 80% ขึ้นไป นะครับเพราะว่า ใส่ทุนใส่หยังก็คงสิหลายพอสมควร เพราะว่าออกแบบลักษณะแบบ สวยงามบ่เตี้ย เป็นทรงสูงๆงามๆ นะครับ ดังนั้นก็ถ้าว่า ท่านใดที่สิออกแบบคิดว่าน่าสิสร้างพระอุโบสถก็ลองไปเบิ่งเป็นตัวอย่างได้นะครับอยู่ที่ วัดพิรามนี่ นอกเหนือจากที่พระอุโบสถก็นั่นก็คือว่านะพระพุทธรูป องค์เนี่ย องค์ที่ผมว่านี่ก็น่าจะ สร้างตั้งแต่โบราณเบิ่งในตาเบิ่งลักษณะ ของ องค์พระพุทธรูปเนี่ยค่อนข้างสิ ในตาเพิ่นค่อนข้างสิเป็นคล้ายๆกับ องค์พระเจ้าใหญ่อยู่ที่อำเภอพุทไธสงนะครับ แต่อันนั้นคือเพิ่นเป็นรูปทองเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้น แต่ว่าปั้นก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ในตาคล้ายๆกับในตาขอม ในตาเศร้าๆนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ผมก็บ่แม่นในการว่าที่ไปที่มาเป็นลักษณะไหน แต่ว่าที่แน่ก็เบิ่งแล้วก็เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ องค์นี้ก็คงสิเก่าแก่มาคือกัน แล้วก็ทางญาติโยมนะครับ เพิ่นก็มีการเฮ็ดหลังคา เฮ็ดเป็นรูปทรงหลังคามุงกวมไว้ พี่น้องในโซนแถบๆนั้น บ่สินาดี บ่สิเป็นทางเมืองลิง บ่สิเป็นทางหลายๆตำบลก็คงสิไปร่วมกันทำบุญอยู่หั่น เพราะว่าผมเบิ่งแล้วเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่พอสมควรครับ ในวัดแห่งนี้นะครับ อ้าว ดังนั้นก็ท่านใดที่ผ่านไปทางนั้นก็ไปกราบไปไหว้ไปขอพรนะครับ พระพุทธรูปได้นะครับ สวยงามในตาที่ค่อนข้างที่มีความเป็นโบราณอยู่ในดวงตาของพระพุทธรูปองค์นี้ครับ คลิปนี้ก็มีของดีมาฝากผู้ที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ